สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์วันนี้เสนอตอน
สวัสดีครับ คนมีองค์ ทำไม คนทรงถึงสื่อสารกับวิญญาณได้
ค่ะ
เรื่องราวเหล่านี้ สวัสดีครับ เป็นเรื่องจริงที่ได้ปรากฏขึ้นในสังคมเราบ่อยๆว่าเวลาคุณจะไปติดต่ออะไรกับวิญญาณเนี่ย <coughs> จำเป็นมากที่คนนั้นจะต้องมีความรู้นะหรือว่าจะต้องสื่อสารได้ ทำไมสามารถคุยนะทรงได้ คนทรงเนี่ยพื้นฐานเนี่ยคือจิตเปิดจิตเนี่ยเป็นแบบอจินไตยเป็นเรื่องเฉพาะตัวที่กล่าวขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไมถึง <coughs> การที่คนทรงจะไปคุยกับวิญญาณได้หนึ่ง วิญญาณดวงนั้นจะต้องมีทุกข์จริงๆก่อนนะหรือบางทีเนี่ยเขาอยากจะแบบสื่อสารกับญาติเขาแต่เขาไม่รู้ว่า จะไปคุยกับใครแล้วจะเข้าใจ ก็จึงมาหาคนทรงอันนี้เรื่องจริงนะมีหลายๆครั้งนะครับนะที่ท่านบอก ที่มีมาบอกกันจริงๆแล้วผมเคยได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าคนทรงเนี่ยสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้จริงๆมีหลายครั้งหลายหน ที่มีคนไม่เข้าใจคิดว่าคนทรงเนี่ยไม่สามารถสื่อสารได้แต่จริงๆคนทรงสื่อสารได้จะถูกหรือผิดนะอีกเรื่องหนึ่ง แต่ คนที่จะสามารถสื่อสารได้คือต้องฝึกสมาธิมา ระดับหนึ่งเลยแหละนะถึงจะสื่อสารได้แบบดี นะสามารถคุยแล้วเข้าใจสามารถรู้ถึงอุปนิสัยของคนนั้นได้ในแบบลึกๆเลยอ่ะ เอาละเดี๋ยวผมจะทำพิธีนะ ในการ เชิญญาณบารมีครูแต่อ่ะติดต่อดูดวงกันก่อนนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 9922 645 092 592 9261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคมามิหัง พมมาจิตตังปิยังมามานาชาลิตินามาพะทะนะมะอาอุเมกาโมโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมาณมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมสักกะเทววันทานังสุกิตามหาราโภ โทติยมปินะโมสักกะเทววันทานังสุกิตามหาราโภ ตาติยมปินะโมสักกะเทววันทานังสุกิตามหาราโภ เชิญญาณบารมีโดยท่านอาจารย์โอ้หลายๆ ครั้งเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังมันเกิดจากคนทรงหรือคนที่มีญาณหรือคนที่มีสัมผัสพิเศษ อย่างคดีที่เคยเกิดขึ้นหลายๆ คดีเนี่ยคนทรงมาติดต่อนะให้ ว่าตายที่ไหนตายยังไงตายแบบไหนบางทีวิ่งออกมาไฟไหม้ตัวเองตายบางทีพุ่งตายบางทีตายในแอ่งในอะไรเงี้ยแล้วคนทรงก็มีหน้าที่ติดต่อสื่อสารให้ ถามว่ามันมีจริงไหม ถามว่ามันมีจริงไหมผมบอกได้ว่ามันมีจริงแต่แค่เพียงว่าใครเนี่ยถ้าฝึกกรรมฐานมามากๆอ่ะถึงจะเข้าใจเรื่องราวพวกนี้ได้แต่ถ้าไม่เคยฝึกมาก็เหมือนกับคนเราอ่ะ ถ้าบอกว่า กินน้ำตาลเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงถ้าไม่เคยกินมันก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเคยกินจะรู้ ช่วงเวลานั้นน่ะจะต้องไม่กังวลจะต้องไม่เครียด แล้วก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยเราเนี่ยโล่งนะสบายมันจะสื่อสารได้เองพอเป็นอาการเป็นอย่างนั้นมันจะสื่อสารได้เองโดยธรรมชาติมันจะไม่เครียดมากจนเกินไปนะ
ส่งให้เขาไหม
คือ นะมันจะไม่เครียดมาก <coughs> มันก็จะมีอาการสบายมีอาการมีความสุขอะไรเงี้ย เวลาเขาบอกว่าเวลาที่เราจะทำการสื่อสารติดต่อกับโลกวิญญาณเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเราสบายเสร็จแล้วเนี่ยจิตมันจะเปิดพอเปิดเสร็จถ้าเขาต้องการให้เรารู้เรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ย จิตมันจะเปิดขึ้นมาเอง พอเปิดขึ้นมาเนี่ย ปากวิญญาณไม่ต้องขยับหรอกแต่เราจะได้ยินเสียงเองมันเป็นของมันอย่างนี้แล้วมันเป็นตามธรรมชาติที่เป็นเลยนะ พอเป็นเสร็จแล้วเนี่ยความรู้สึกมันก็คือว่าเขาเนี่ยบอกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ บางทีเนี่ยเสียงมันก้องในหู นะ บางทีเสียงก้องในหูบางทีได้ยินชัดมากบางทีมันไม่ชัดมันไม่ชัดนี่ก็เพราะว่าบางทีอารมณ์มันไม่ค่อยมีสมาธิปนมันก็เลยไม่ชัด ถ้าได้คุยได้รู้ได้เห็นอย่างอาจารย์โอเนี่ยมีวันหนึ่งนะท่านต้องการให้เห็นอย่างเงี้ย ก็จะเห็น
อะไรนะ
อย่างอาจารย์โอเคยท่านเคยให้อยากให้เห็นตัวก็จะได้เห็นตัว ก็คือเห็นหน้าแม่เนี่ย
อืม
ก็เห็นจริงๆ
มันก็สื่อได้แค่นั้นแหละเอาไม่ขนาดท็อปหรอก
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไปพอจุดธูปไปเรื่อยๆอาจารย์โอจะรู้ถ้าท่านต้องการเปิดให้เห็นจะเห็นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือเรื่องจริง
อืม ม
นะท่านอาจารย์โอทำหน้าทำตานะ
อืม
นะสงสัย มันไม่ใช่อะไรคือ ดวงวิญญาณอ่ะเวลามาสื่อเนี่ย เขาเหมือนต้องการสื่อนี่ไม่ได้สื่ออะไรสื่อแบบให้แบบว่าญาติเนี่ยมาตามหาญาติมาตามอยากจะให้ทำบุญให้อะไรเงี้ยมันมีจริงอันนี้เรื่องจริงนะสมัยโบราณนะมีถามว่าสมัยนี้ยังมีอยู่ไหมก็มีอยู่มีไปจนกว่าโลกจะแตกสลายหรือโลกเนี่ย จะ ไม่มี นะคนทรงแต่จริงๆมันก็มีคนทรงมาแหละมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคนทรงเป็นของเก่าแก่เป็นของที่มีมานานแล้วนะ สร้างบารมีกันมานานนานมากๆแล้วถามว่าการสื่อสารกับวิญญาณเนี่ยมันต้องใช้ธูปไหมผมเชื่อนะ หลักๆเลยตอนแรกๆอ่ะในการที่สื่อสารกับวิญญาณนะผมใช้ธูปเป็นหลักถามว่าทำไมใช้ธูปธูปเนี่ยมันเหมือนเป็นโทรศัพท์โลกวิญญาณ พอจุดเสร็จแล้วพอปักปุ๊บเนี่ยเขาสามารถเคลื่อนที่มาได้เลยมาแบบ ไม่ต้องแบบเรียกเลยไม่ต้องแบบบอกเลยอ่ะแบบแค่ปักอย่างเดียวอ่ะเพราะธูปเนี่ย
อืม
มันเต็มไปด้วยแรงอธิษฐาน นะ สมัยโบราณเขาจะบอกว่าจำนวนธูปเนี่ย มันบ่งบอกหลายๆอย่าง
อาจารย์ท็อปรู้ไหมว่าในธูปนี่มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะโอ้รู้อย่างหนึ่งว่าขี้เถ้า
อืม มีกำยาน
มีกาวไหม
ไม่แน่ใจบางทีเขาเป็นน้ำของเขาอะน้ำผสมของเขาโดยตรง
อืม
มันเป็นเหมือนผงอะเนื้อผงเขาอะ
เหมือนมันมาเกาะกันนะเนื้อมาเกาะกันอ่ะ
มันเป็นเนื้อผงของเขาเป็นน้ำยาของเขาจำเพาะน้ำยาประสานผงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นของเขาเองอะนะใช่ไหม
อืมไม่รู้
แต่กลิ่นอะหอมจริง
เคยดูสารคดีการทำธูปด้วยแต่เราก็มันนานแล้วมันจำไม่ได้ละ
ๆอืม คือที่บอกว่าตรงนี้ก็เพราะว่ามันมีอยู่จริงครับคนประเภทนี้มีบางคืนนะเมื่อก่อนเนี่ย
ม ไม่กลิ่นหอมนะ
มีบางคืนนะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องจริงจากประสบการณ์คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะมาหาผม แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาทางไงปรากฏว่าก่อนที่ ผู้หญิงคนนั้นจะมา
มาหาในฐานะอะไร
ให้ช่วยไง
อืม
ให้ช่วยดูว่าไอ้ที่จมูกเขาเนี่ยเหม็นๆเนี่ยมันเพราะอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วอยู่ดีๆก็มีกุมารอ่ะคลานนำหน้ามาก่อน แล้วก็มีกุมารวิ่งมาโตหน่อยวิ่งมา มันเดินนำมันอีกตัวหนึ่งมันเดินนำมาอีกตัวหนึ่งคลานมาแล้วได้กลิ่นสาบเหม็นเน่า มันบอกได้แค่เพียงว่าเขาต้องการให้ผมรู้ว่าเนี่ยแม่เขาอ่ะเขาต้องการบอกว่าแม่เขาเนี่ยเขายังอยู่นะแม่เขาทำแท้งเขา2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องจริง แล
อืม้
วประสบการณ์
สองท้อง
สองท้องแล้ว เรื่องมันก็จริงจริงๆจริงตรงไหนรู้ไหม
ผู้หญิงคนนั้นมาแล้วเขาก็เล่าให้ฟังอ่ะ
นะไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้นะรู้แต่ว่าเขามาอยู่ประมาณ2 ครั้งครั้งแรกก็คือมาตอนที่มานั้นนะมีกุมารคลานมาก่อนนำหน้ามาพอคลานเสร็จ
แล้วอาจารย์ท็อปเล่าให้เขาฟังไหม
ฮะ
อาจารย์ท็อปเล่าให้เขาฟังไหม
ใช่อันนี้เรื่องจริง
แล้วเขาว่าไง
เขาก็บอกว่าจริง
เขาก็ให้อาจารย์ท็อปประจุธาตุพลัง
เขาเอาหุ่นกุมารมาให้ผมประจุธาตุพลังให้
กุมารมาอืม
คือถ้าวิญญาณเนี่ยต้องการสื่อสารอะไรเขาจะมาให้เห็นเป็นรูปนั้น เหมือนกับว่าเขาต้องการเป็นกุมารทอง เขาต้องการให้แม่เขาเนี่ยประจุธาตุให้เขาใหม่ เพราะว่าเวลาในโลกมนุษย์เขายังไม่หมด อันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
ถ้าเวลาในโลกมนุษย์ไม่หมดอ่ะคูณไปเหอะคูณ7ไป สมมุติว่าอยู่57ปีอย่างเงี้ยคูณไปอีก7ครั้งรอบอ่ะ300กว่าปีอ่ะ นานนะไม่ใช่น้อยนะน่ะ คูณ7เข้าไป นะ นานไหม ทรมานเนาะ อันนี้เรื่องจริง
อะไรคูณเจ็ดนะ
ถ้าสมมุติว่าอายุเขา57เนี่ย คูณเข้าไปอีก7รอบอ่ะเขาต้องอยู่ในโลกอ่ะ เข้าใจป่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดมาในโลกเนี่ยเขาจะมีอายุขัย57 ปีแล้วตาย
แต่เขาตายก่อนนะ
แต่เขาตายก่อนแล้วเขาต้องเพิ่มไป7 เท่า
ใช่เพิ่มไป7เท่า
อยู่บนโลกโดยที่ไม่มีสังขารร่างกายอะไร
ใช่
7 เท่า
ทรมานนะ
รู้ได้ไงอาจารย์ทอมรู้จากไหนอ่ะ
ก็เคยได้ยินพระอาจารย์พูดกันเรื่องนี้นะ
อืม อืมอืม
เมตตามหานิยม
แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นกุมารนะคะก็อยู่57เอ๊ะใช่ เท่าไหร่
300กว่าปีอ่ะ
57คูณ7ไป
นั่นแหละ
ถ้าเป็นกุมารนะ
300กว่าปีอ่ะ
หมายถึงว่าถ้าเป็นแบบเป็นหุ่นอะ
อ๋อถ้าเป็นหุ่นก็ยังพอคนพอรู้สถานะแล้วก็ยังพอให้ช่วยได้ช่วยแบบเอาไปเลี้ยงต่ออะไรเงี้ยพอได้อยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามาโดดๆโดยไม่มีแต่ธาตุเปล่าๆคือมีเป็นวิญญาณธาตุอ่ะคนไม่รู้ผมไม่รู้เสร็จเขาลำบากเนี่ยเรื่องจริงเพราะฉะนั้นสมัยแม่เขาเนี่ยจำเป็นจะต้องทำไว้ก่อน
แสดงว่าคนที่ทำแท้งนี่ก็คือทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งพังไปเลย
อันนี้เป็นเรื่องจริง ใช่มันพูดลำบากพูดยาก ท่านอาจารย์โอเนี่ยของเราเนี่ยเป็นผู้รู้สูงสุดนะครับนะในเรื่องนี้นะพอเห็นมาแล้วใช่ไหม
อืม
เห็นมากับตาเอาละ ก็ถือว่า
บางทีก็รู้ว่าเออเรามีคนรู้จักที่ทำแท้งเนี่ยเราก็แบบ
มันพูดไม่ได้อะมันพูดไม่ได้แต่ว่ากรรมเป็นของเขา ไม่ใช่ของเรากรรมเป็นของเขานะอ่ะ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID Line โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16
อ่ะสรุปคือวันนี้ตอน ร่างทรงหรือคนทรงทำไมถึงสื่อสารกับวิญญาณได้สรุปเพราะอะไรคะ
เพราะเขาอยากให้เรารู้สถานะที่เขาอยู่แล้วต้องการสื่อสารเพื่อบอกเราว่าเขาทุกข์ยังไงแบบไหนจึงจำเป็นต้องบอกเราเพื่อให้เราช่วย
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนทรงเนี่ยเขาเห็นได้ยังไงเขาสื่อสารได้ยังไง
คือเขาจิตของวิญญาณนั้นนะต้องการให้คนทรงรู้ ว่าเกิดอะไรขึ้นเข้าใจไหม
เออนั่นแหละหมายถึงโอ้หมายถึงว่าคนเปรียบเทียบ
นั่นแหละ วิญญาณมาบอกเอาไว้นะ
โอ้หมายถึงว่าเปรียบเทียบระหว่างคนธรรมดากับคนมีคนทรงอ่ะทำไมคนทรงก็ถึงได้รับรู้ได้อ่ะ
คือคนทรงมีพลังงานสแกนเนอร์คือพลังจิตประเภทหนึ่งคนทรงเนี่ยสร้างบารมีสมาธิบารมีญาณบารมีมาแต่เดิมเอาจริงๆแหละอะ
อืม นั่นแหละ
ก็คือคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขา
สรุปความแล้วค่ะ
คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่ได้สร้างญาณสมาธิมาแต่เดิมก็เลยไม่สามารถสื่อสารได้โดยตรงนะ
แสดงว่าคนทรงทุกทรงก็คนทรงทุกคนก็ทำได้ใช่ไหม
ไปแล้วครับ คือ ไม่ได้ทั้งหมดถ้าทรงแล้วไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่นั่งสมาธิมันก็เหมือนคนธรรมดาประเภทหนึ่งอะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้านั่งสมาธิมากๆหรือทำจิตให้นิ่งมากๆจะสามารถสื่อสารได้โดยตรง
อ๋อค่ะ
อ่ะไป
สวัสดีค่ะ